ปิดตาเก็บปืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซีรีส์ที่โดดร่มลงไปเจอปืนไหนเราจะต้องหยิบปืนนั้นมาเล่นทั้งเกมแต่รอบนี้จะทำให้ยากกว่าเดิมโดยการเล่นแบบสายฟรีซึ่งจะไม่ใส่ skin ปืนอะไรเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาเจอกับภารกิจปิดตาเก็บปืนสายฟรีนะครับ วันนี้ก็อยู่กันเป็นตอนที่ 6 แล้วนะขอบคุณยอดไลค์ในคลิปที่แล้วด้วยนะฮะครบ 5,000 เป็นที่เรียบร้อยคือทุกๆคลิปในซีรีส์เนี้ยถ้ายอดไลค์ถึง 5,000 ก็จะมีตอนต่อไปออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปลุยกันต่อนะฮะวิธีเล่นเหมือนเดิมเลยก็โดดร่มลงไปเราก็แหงนมองท้องฟ้าเพื่อที่จะได้ไม่เห็นว่าจะเจอปืนอะไร ซีรีส์นี้เจอปืนไหนปุ๊บเราจะต้องหยิบมาเล่นทั้งเกมห้ามใช้ปืนอื่นเด็ดขาดแหงนมองท้องฟ้าเสร็จเราก็ออกเดินทางนะครับผมก็จะมองไปงี้เรื่อยๆเอ้ยนี่มันหลังคาบ้านนี่หว่า เจอหลังคาบ้านก็ต้องแสดงว่ามีประตู นี่เจอ skill สเตฟฟี่ และก็เจอปืน พาสมาอย่างนั้นเหรอ พาสมาเป็นปืนที่ไม่ต้องใช้กระสุนไม่ต้องใช้ฝีมือไม่ต้องใส่ skin ไม่ต้องเล่น <laughs> จะบ้าเหรอไม่เล่นได้ไงโดดลงมาแล้วเราก็ต้องเล่นนะฮะหัวข้อนี้เราเลือกปืนไม่ได้ เอาจริงปืนนี้ผมว่าก็เล่นได้แหละก็ไม่ได้แย่นะครับ เป็นปืนที่ไม่ต้องพกไม่ต้องฟาร์มกระสุนเลยและยังยิงได้ดีอีกด้วยแต่ข้อเสียก็คือยิงนานๆต่อเนื่องไม่ได้นะฮะเพราะว่าปืนมันจะร้อน overheat เราต้องพักให้มันเย็นลงก่อนถึงจะยิงได้อีกทีนะครับ
Okay.
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เจอกระบอกนี้ในหัวข้อสายฟรีนะฮะ สังเกตว่าวันนี้เรามากับพ่อหนุ่มแม็กซิมด้วยนะครับแม็กซิมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสายฟรีนะผู้เล่นใหม่ๆยุคเริ่มต้นต้องได้ใช้ทุกคนเขามาพร้อมกับความสามารถในการพันยาเร็ว พันยาเร็วจริงถ้าใครใช้แม็กซิมจนติดเนี่ยเชื่อว่าหลังๆไม่อยากจะถอดออกเลยใช่ไหมครับ มันช่วยทำให้เวลาคับขันเวลาเดือดๆอย่างเงี้ย ลดเวลาการพันยาไปได้พอสมควรยิ่งเวลาเราพันหลายกล่องนะ2กล่องเนี่ยเห็นผลเลยนะฮะมีแม็กซิมเนี่ยบอกเลยผู้เชี่ยวชาญด้านการพันยา ขออนุญาตกินบะหมี่โหน่งก่อนนะฮะ1ถ้วย เราต้องกินทั้งหมด4ถ้วยเนื่องจากเราเป็นสายฟรีเราก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีให้คุ้มค่า แม้แต่เห็นอูฐแล้วอยากขี่จริงๆ freefire ทำไมไม่ทำให้ขี่ได้ครับผมละเสียดาย ใส่มาแต่ขี่ไม่ได้เพื่อ นี่เรามาดูคำคมทางบ้านกันดีกว่านะครับวันนี้ส่งมาจากน้อง The SX 009 คำคมครับพี่พศ ไม่มีหรอก skin ดีๆมีแต่ skin ฟรีที่มีแจก ทำไมอ่านแล้วรู้สึกเศร้ามากเลยนะคนนี้คำคมโดนเส้นจัดไม่มี skin ดีๆมีแต่ skin ฟรีใช้ และใครเขามายืน ยิ้มอยู่ ริมโรงรถ น้องบุญมากับผู้ใหญ่ฮะ เฮ้ย มาด้วยกันหรือเปล่า
Double kill.
มาด้วยกันก็ไปด้วยกันเลือดสุพรรณ เนี่ยเป็นปืนที่ยิงแรงนะครับยิงแรงยิงดีนี่ผมไม่ได้ใส่ skin มายังยิงเข้านัดละ33อ่ะ เดี๋ยวซื้อ scope ก่อนเพื่อความมองเห็นได้ชัดขึ้น ปืนพลาสมาเป็นปืนที่ใส่ของแต่งไม่ได้เลยใส่ได้แต่ scope อาจจะเป็นเพราะมันโหดอยู่แล้วไงคือเขาจูนปืนมาให้ใช้งานได้ดีนะครับก็เลยไม่สามารถใส่และใครมายิงอะไรผม แก๊งเมื่อกี้หรือเปล่า เปิดสแกนก่อน ผมว่าน่าจะใช่ ตีเดียวกับ2คนเมื่อกี้แน่นอน มาดวลกันหน่อยดีครับ ออกไหม ถ้าไม่ออก เดี๋ยวพี่จะไปหา จัดลูกเกี้ยงเป็นหนึ่งต่อม โดน เจ็บนั่นน่ะ น่าจะพันยาอยู่เอาไปอีกลูก ออกมาน้อง ออกมาน้องโหย ในเดือนนี้ยังมีผู้ชมที่ไม่ได้กดติดตามถึง 56.4% เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ
Triple kill.
นายเองก็เป็นได้นะสายฟรีเนี่ย ดูจากชุดที่ใส่น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันนะครับแก๊งสายฟรี คือบางทีได้อ่านคอมเมนต์น้องๆที่พิมพ์เข้ามาใต้คลิปเนี่ยก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยเยอะมากเพราะว่าบางคนเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่ครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยเติมเงินเลย โอ้น่าทึ่งมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันทำให้เห็นว่าถึงเราจะไม่ได้เติมเงินเนี่ย เราก็ยังเล่นเกมได้นะ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ก็เน้นเก็บพวกของสายฟรี skin ต่างๆ ชุดท่าเต้นอะไรพวกนี้มันจะมีมาเป็นระยะนะฮะ
Okay.
ส่วนพวกสายเติมก็ตามกำลังทรัพย์ละกัน เติมเกมไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ แต่ว่าอย่าไปเดือดร้อนคนอื่น อย่าไปขอเพชรคนอื่นเติมก็พอ แบบว่าพี่ครับพี่ครับขอเพชรหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะ <laughs> เจอประจำ เจอทุกวัน ทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่นะ พี่พศครับขอเพชรหน่อยครับ ควรจะเติมเองดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเติมเข้าไปเนี่ย เราก็เอาไว้เล่นเองใช่ไหมก็ต้องมาจากรายได้ของเราเองนะครับ เฮ้ย ใครเข้ามานั่งชุบชีวิต ชุบเสร็จยังน่ะ น่าจะอยู่หลังเสา ผมไม่ชัวร์นะ อันนี้เดาเพราะว่าเห็นแต่ไอ้วอเฮ้ยนู่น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 มีจริงมีจริงไม่ติงนัง ถ้าระยะเนี้ยเราเล่นได้นะครับ ปืนพลาสมายิงดีมาก ระยะไกลๆแบบเนี้ยโอเคเลย เพราะถ้าเรายิงไปจนลูกกระสุนมันร้อน เอ้ยไม่ใช่ลูกกระสุนร้อน ยิงไปจนปืนมันร้อนน่ะ เราก็พักได้ เพราะศัตรูเขาอยู่ไกลไง เขาจะเข้ามาหาเราไม่ได้นะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย คนเนี้ยไม่ออก ถ้าเขาไม่ออกเนี่ย ผมจะอยู่ทำไมล่ะ ผมก็ต้องอ้อมดิครับ ขอตามล่าหาความจริงหน่อย ยังอยู่ปะจ๊ะเอ๋ หัวใจ หัวใจละเฮย คนนี้ผมยิงตายไปแล้วนี่หว่า แสดงว่าเขาเกิดแล้วเขาก็มาชุบเพื่อน ในแผนที่มี3คน บังเกอร์คนหนึ่ง ส่วนที่เหลืออยู่ในเมือง นี่ผมจะโดนล้อมหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหามุมก่อน ที่จะเคลียร์3คนนี้ได้ ถ้าเราอยู่ข้างล่างเนี่ย น่าจะยิงลำบาก เราควรจะขึ้นข้างบน หัวแตก น้องบุญ นั่งทำไร <laughs> วิ่งมาทำไมชุบเพื่อนหรอ ชุบเพื่อนเหรอจ๊ะ ดูความรัว ดูความรัว ดูความรัวของพลาสมา แต่ว่ารัวเป็นระยะเวลาสั้นๆ รัวมากไม่ได้ ปืนมันร้อน เอ้ยไม่แตก เขาจะมายัดระเบิดผมแล้ว ถอยดีครับ อยู่ต่อโดนชาร์จแน่นอน ทางนี้ไอ้น้องเห็นพี่หรือเปล่า พี่อยู่ข้างบน เขาน่าจะวิ่งหาอยู่แหละชั้น2แต่ไม่เจอหรอกถอยมานานแล้ว อยู่ต่อก็แตกดีครับ เสียงวิ่งกันใหญ่เฮ้ยซ้ายใครมาอีกอะ หัวแตก <laughs> ชามิวดำ มันเป็นยังไง รู้จักแต่ชาดำเย็น แต่ผมว่าไอ้แก๊งข้างล่างเนี่ยเขาน่าจะรู้แล้วนะว่าผมอยู่หลังคาเดี๋ยวรอเฝ้าห่วงยางเลยถ้าขึ้นมาเนี่ยโดนแน่หลังนี้มันขึ้นได้ทางเดียวเขาต้องโดดห่วงยางขึ้นมาเท่านั้นพี่รอต้อนรับเลยไอ้น้อง มีเสียงมีเสียง หัวแตก ไม่ต้องคานนะจ๊ะน้องพลอย และใครแว้นรถ เสียงเด็กแว้นที่ไหนน้อง อุ้ยหลุดระยะไกลเกิน เดี๋ยวเรียกรถก่อน เตรียมหนี เราต้องมีทางหนีที่ไล่ อยู่นานไม่ได้ผมว่าเดี๋ยวพวกแห่กันมาแน่ ฮั่นแน่มีเล่นเหลี่ยมซ้าย เขาก็เตรียมหามุมยิงอยู่นะเนี่ยอันตราย อ้าวไปไหน ไปไหนน้อง เฮ้ยและใคร ขี่แย้ลงมาทำไมฮึ ลาก่อย ใจคอจะลงมาชาร์จเลยโหดจัด ลวง <laughs> หลังแอนอุ้ยแต่ซ้ำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเขาน่าจะย้อนมาดึง
Nope.
ผมจะเอาไงดี ผมจะรอยิงหรือว่าจะลงแต่วงมันอยู่ตรงนี้จริงๆเราจะแช่ยาวก็ได้นะ นู่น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 มันมาอีกแล้วไอตัวขี่แย้ เฮ้ยคนละตัวอันนี้กลางล่ม ยังไง ยังไง ไอวอลเหรอจ้า ไอวอลเหรอจ้าเอาดี เฮ้ยใครมาอีกนี่แย้แย้แย้มา แย้มาเหรอไอดีแคน โอ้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  โกงอ่ะเพื่อน ลุมนี่ว่า พี่มากันหลายคนแต่ผมมีคนเดียว เดี๋ยวรอดูวงบีบแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะไปไหน เฮ้ยไอตัวนี้ก็ยิงจังเลยเจ็บซะด้วย อุ้ยแล้ววงหนีด้วยอย่างนี้สวย วงบีบมาทางเรานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกที่อยู่ไกลอ่ะเขาจะต้องวิ่งเข้าวงทิศนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะดักยิงจนกว่า วงจะบีบละกันเพราะว่าเรามีรถอยู่เราเข้าทีหลังได้ เองโดนแน่แผนนี้ เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย ซ้ำไม่ทัน ในบ้านนี่แก๊งไหนอีกเนี่ยแสดงว่าเมืองนี้คนอยู่เยอะนะออกมาเรื่อยๆเอาละเราจะทำตามแผนนะครับรอวงบีบให้สุดเท่านั้นผมถึงจะเข้าผมจะต้องรอหลอยไอ้พวกขอบๆเนี่ยให้หมดซะก่อน เจ็บไปดิ แล้วมาลงอะไรตรงนี้ ลงที่ไหนก็ได้แต่อย่ามาลงบนหลังคานะเฮ้ย ชาไทย99เฮ้ยไม่ทัน เอาละผมเก็บไอชาไทยได้แล้วนะครับ ทีนี้ มีอีกไหมผมจะเข้าวงแล้วนะ เฮ้ย เอาล่วง ชาโดว์ มายังไง มากันเยอะแยะ เฮ้ยไม่ทัน ไปแล้วครับจังหวะนี้ วงเริ่มแรงขอญาตแว้นเข้าวงทีหลังแต่ว่าเข้าก่อนเพราะเรามีรถ <laughs> เอาละเดี๋ยวขอญาตโดดหลอย ไอ้แก๊งขอบวงเมื่อกี้ก่อน พี่ไม่ให้เข้าหรอกไอ้น้อง พี่จะขัดขวางทุกวิถีทาง ล่วงซ้าใครล้มไม่รู้ที่รู้ๆผมลาด แปะหัวไปดิ เฮ้ยไอวอลรัวแบบนี้จะยิงยังไง อย่าปล่อยให้เข้ามาเด็ดขาดไอคนนี้ เข้ามาผมตาย อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋อมาประชิด พี่มาประชิดผมก็ถอยดิครับรออะไรอ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์ตอนนี้เหลือ4คน เหลือ3คน แปลว่าศัตรูเหลือ2ขวา1ซ้าย1เอาละทำเลเราดีมากกลางวง เอ้ย ไอตัวซ้ายนี่บ้านผลิตไอวอลใช่ไหม แล้วตัวขวานี่ยังไง ซ้ายทีขวาทีเลยจังหวะนี้ ไม่ไหวละ ขอญาต ควบบิ๊กฟุตเสยไปทีอุ้ย กระเด็นเองซะงั้น เบาๆไอ้น้องพี่ล้อเล่นเมื่อกี้พี่ชนว่าว อุ้ย จะเอาบิ๊กฟุตงัดหัว พลาด แล้ววิ่งไปรวมกันอย่างนี้ ยิงกันเยอะๆยิงกันเยอะๆ หมดตี้ รอดไปได้ยังไงก่อนเกมนี้ เป็นเกมที่ชุลมุนวุ่นวายมากแม่หนีตายตั้งแต่ข้างในเมืองออกมาขอบเมืองเกือบเอาชีวิตไม่รอดดีนะมีรถงัดหัว โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับปิดตาเก็บปืนสายฟรีในตอนที่6นะครับวันนี้โดดลงมาเจอกับปืนพลาสมาเป็นปืนที่เข้ากับสถานการณ์ในวันนี้มากๆเพราะว่าไปเล่นอยู่บนหลังคานานเลยนะครับเราไม่ต้องฟาร์มกระสุนเลยก็ยิงได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเน้นยิงแล้วก็พักแต่เวลาเจอศัตรูที่มาติดๆกันเนี่ยปืนนี้จะทำ damage ได้ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถยิงค้างนานๆได้นั่นเองก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5,000 ด้วยนะครับแล้วมาลุ้นกันต่อว่าจะเจอปืนอะไรในปิดตาเก็บปืนสายฟรีตอนที่ 7 นะครับ Let's go.